ไอ้หยกก็ผ่าเมื่อวานใช่มั้ง ผ่า ไปส่ง โรงพยาบาลรัฐก็ ต้องหนนรอคิว เดือนมิถุนาค่อยจะผ่าว่างั้นไอ้คนป่วยก็ทรมานอยู่อย่างเงี้ย วิ่งไปกรุงเทพไปโน่นนะ ถึงโรงพยาบาลใหญ่ๆก็เดือนมิถุนาว่างั้นเลื่อนไปเรื่อยไม่ผ่าให้มันอย่าเพิ่งตายนะยังไม่ถึงคิวว่างั้น กูก็เพิ่งได้ยินรู้นี่แหละว่าแปลกเนาะ มา เหมือนกับคนป่วยอ่ะมึงอย่าเพิ่งมึงทนเอาหน่อยนะ ไม่เกินอีก 4-5 เดือนก็ได้ผ่าแล้วอย่างเงี้ย โอ้ เนาะ มันคืออะไรอ่ะ เนาะ นี่มันเป็นคำถามคาอยู่ในอันนี้เหมือนกันเนาะ ไอ้คนป่วยอ่ะมันทรมานอ่ะ เข้าใจไหม ลำไส้อักเสบอย่างเงี้ย ฮะ นี่จากนี้ไปถึงเดือนมิถุนามันกี่เดือน4 เดือนเนาะ 4-5 เดือนเนาะ ให้ทนเอา 4-5 เดือนยังไม่ตายหรือยังไงไม่รู้ หลวงตาก็เลย <coughs> พอไป ติดต่อไปโรงพยาบาลเอกชนผ่าเลยเมื่อวานเนี่ย มันคืออะไรอ่ะมันคำถามเป็นวงกว้างที่ จริงๆ หลวงตาเนี่ยไม่รู้นะตั้งคำถามในจิตในใจตัวเองอยู่เนาะเนี่ยอยากฟังให้หลวงตาระบายคำถามตัวนี้ไหม บอกเรียนหมอมาเพื่อจะช่วยชีวิตคนว่างั้น บางทีก็มาขอทุนจากกูก็มีนะ เพื่อจะเรียนแพทย์เรียนหมอเนี่ย จะไปเปิดคลินิกใช่อย่างเงี้ย เนี่ยตั้งคำถามหรือบีบให้เราไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนไง มีพระป่วยองค์หนึ่งนะรูปหนึ่งอยู่เนี่ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว กูเสียไปล้านกว่าบาทนะ พระนี่ป่วยนะ เสียค่ารักษาพยาบาลล้านกว่าบาท อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เราไม่ว่าหรอก แต่เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ แล้วก็เสียเงินค่าเวลาเราวิ่งไปโน่นไปวัดโรงพยาบาลโน่นโรงพยาบาลนี้ย้ายเราไปเรื่อยแล้วนะ แล้วญาติก็ตามไปด้วยไปนอนอยู่เป็น10 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี้ย จะได้ผ่า เอาเลื่อนอีกแล้ว ยังไม่ถึงคิวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วคนที่จะไปผ่าก็ต้องไปอดข้าวอดน้ำก่อนแหละวันที่หมอนัด เขาไม่คำนึงถึง <coughs> คนที่เดือดร้อนเลยเนาะ กูว่าใจดำนะกูว่า พูดแล้วมันขึ้นเลยนะ <coughs> ใจดำมาก ไม่ใช่ดำธรรมดาอำมหิตด้วย ฮะ <coughs> นะ น่าคิดอยู่นะ หลายเคสเลยนะ ถ้าที่หมอเนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่เคยต่อนะ บอก500,000ก็500,000บอก600,000ก็600,000ต่อบาทหนึ่งก็ไม่เคยต่อกับหมอเนี่ย ไม่เหมือนไปซื้อสินค้าอย่างอื่นนะ ฮะ หมอเขียนมาว่าให้เสียเท่าไหร่ก็เสีย อยู่ที่ นี่บางทีนี่แพทย์บางคนเนี่ยเนาะ ใช้ทุนของภาษีของชาวบ้านด้วยนะไปเรียนนะ เนาะ เป็นบางคนนะเนาะถ้าหลวงตาแบบนี้มันรู้สึกมีคำถามตลอดอะ ฮะ หลวงตาส่งไปนี่แม่คนในวัดนี่โอ้โห เสียค่าใช้จ่ายเฉพาะเดินทางเลยเนาะ หลายวันอะ กลับไปกลับมาอยู่เงี้ยจนตัดสินใจ หลวงตาทำไมมันไปโรงพยาบาลไหนเขาก็บอกเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนมา 3-4 หนแล้วแต่ละโรงพยาบาล แล้วก็ไปโรงพยาบาลนะ ตรวจแล้วว่าเป็นมะเร็งลำไส้ มันก็เจ็บไง ไอ้ตัวนี้จะไม่ไหวแล้ว เขาบอกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าเดือนมิถุนา หลวงตาก็เลยบอกว่าลองติดต่อโรงพยาบาล เอกชนดู พอโทรไปเอกชนบอกเขาบอกเข้ามาผ่าเลยเมื่อวานเนี่ย เห็นไหม มันคืออะไร บางทีเนี่ย มันสลดสังเวชอะในใจเนาะ นี่ถ้ากูผ่าได้กูผ่าให้ทุกคนแล้ว กูว่าจะซื้อถุงมือยางมาไว้แล้วก็ <laughs> มีดคมๆผ่าเองดีกว่า มันเกินไปอะนะเกินเยอะ เสียเงินเยอะนะ ต้องวิ่งไปต้องใช้รถ ถึง ambulance เลยนะ ambulance ก็รถกูซื้อด้วยนะ ซื้อมา ซื้อเองด้วย แปลกมาก อันนี้เป็นข้อสังเกตที่คาอยู่ในความรู้สึกของ หลวงตาเฉยๆหรอกเนาะ หรือคิดผิดหรือเปล่ามองผิดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มันสะท้อนอะไรอะ เนาะ บางที แต่หลวงตาเนี่ยไม่เข้าโรงพยาบาล จริงกูไม่ฉีดยากูยอมตายดีกว่านี่เข้าไป แม่กูเมื่อก่อนกูป่วย หอบกูไปเอ็กซเรย์ไปหาโรงพยาบาล ตอนกูบวชแล้ว เขาจะผ่าตัดกูกูบอกกูไม่ผ่าเอากูกลับวัดให้กูตายอยู่ในวัดดีกว่า จริง ไปตั้งหลายหน มึงเป็นเองได้มึงต้องหายเองได้หรอวะ ก็ลองสู้ดูนะ แต่หลวงตานะคนอื่นไม่รู้แต่หลวงตาเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะหลวงตาเป็นคนแบบ ยอมตายดีกว่าเกิดชาติหน้าชาติใหม่ดีกว่า เกิดไม่เกิดก็ช่างมันแต่ว่าคิดว่าชาติหน้ามันคงเกิดไม่ป่วยมั้ง ลองสู้กับมันดูอย่างเงี้ย จริง นั่งสู้นอนสู้เลยเอาเลย หลังหลวงตาเนี่ยหักอยู่เนี่ย นะ ไปเอ็กซเรย์ฟิล์มเอ็กซเรย์ยังอยู่เลยกูไม่ผ่านะ ตอนนี้ไอ้พระที่นวดกูเนี่ยเป็นที่ไปจับกึ๊บ <laughs> จะไม่เจ็บนะ ใช้อานาปานสตินี่แหละสู้ใช้ธรรมโอสถนี่แหละหลวงตาเนี่ย ด้วยจิตใจที่ มั่นคงเข้มแข็งอยู่พอสมควรนะ จริง เนี่ย หลวงตาใช้ลมหายใจเลย ตายเป็นตายนอนดูนั่งดูเลย ปวดไหมโคตรโคตรเวทนาเนี่ย มา แต่อาศัยขันติ แล้วก็ความเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในคำสอน ในกรรม ยอมทิ้งตัวเองเลย หลวงตาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ทิ้งเลย ตายไปเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ พอมา เรามามีครอบครัวอย่างเงี้ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ลูกเราทุกคน ลูกเราทุกคนพระทุกรูปคนก็ตามที่มาอยู่อาศัยอยู่ในถือว่าเป็นครอบครัวเรา ครอบครัวหลวงตา เนาะ